เอาไหลมาเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ มีการแบ่งนะครับเป็นสองรุ่นนะครับก็เป็นรุ่นของซูเปอร์ สองพัน และ Touring Car เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เหมือนกันแต่ว่าการ modify ไม่เหมือนกัน มาดูกันต่อ น้องลิงหนีมากินบ้านหนูแล้วไปปล่อยให้ลิงไปกินกันก่อนครับตอนนี้มาดูรถแข่งกันต่อเอามาแล้วครับเบอร์สิบเอ็ดไหลมาแล้วพยายามจะดันเข้ามาจะไหวไหมสิบเอ็ดหารูหารูดูครับดูสังเกตเบอร์สิบเอ็ดครับหาช่องว่างหามุมต่างๆแต่จะไหวหรือเปล่า ดันเข้ามาเรื่อยๆลูดอฟยูครับไปเรื่อยๆสำหรับเพนกิลเลอร์เลสซิ่งตามด้วยเอกประวัติ แล้วก็กิติพลปาโมทณอยุธยา จากรุ่น Touring Car ครับสำหรับกิติพลนะครับเบอร์ยี่สิบห้ารถจะเป็นรองเบอร์แปดแปดแล้วก็เบอร์เก้าครับเพราะว่าเครื่อง modify ได้นิดหน่อย เครื่องยนต์บล็อก สองพัน ซีซีครับ โดยเฉพาะในรุ่นของซูเปอร์ สองพัน นะครับไม่น่าเชื่อครับว่าสองร้อยไปปลายครับสำหรับแรงม้าที่มีให้เห็นในเครื่องยนต์นะครับ ส่วนในรุ่นของซูเปอร์ในรุ่นของ Touring Car ก็ประมาณสองร้อยกว่าตัว แรงม้าต่างกันครับ ดันมาทางตรงครับลูดอฟยูครับกับเอกประวัติครับทางตรงนี่เร็วมากครับ ช่วงประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรครับก่อนที่จะมาเบรกแล้วก็หักขวาเต็มเต็มสวยงามครับ Honda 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 แล้วก็โตโยต้า โตโยต้าคันเดียวครับในขณะนี้ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง เอ็น เอ อย่างเดียวครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบหรือว่า supercharge มาเกี่ยวข้อง บล็อกเครื่องก็ประมาณ เค ยี่ ครับ เค ยี่สิบ แล้วก็มีเครื่อง สาม เอส นะครับสำหรับทางโตโยต้า จัดไปยาวๆครับ รุ่นนี้แข่งกัน สิบห้ารอบสนามครับพี่น้องครับสนุกแน่นอนครับเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุกันเยอะแล้วก็รถเสียกันแยะ ตอนนี้ต้องดูว่าหัวแถวนะครับลูดอฟยูวันนี้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งในการสตาร์ทจะสามารถป้องกันตำแหน่งตัวเองได้กี่รอบโอ้โหเร็วมากครับความเร็ว สองร้อย มีให้เห็นครับในบางช่วงของความเร็วรอบๆ สามพันเจ็ดร้อย เมตรของสนามบางแสนอ้าวเบอร์ยี่สิบห้าครับกิติพลเปิดให้รุ่นอื่นเข้าไปกันก่อน เพราะว่ากิติพลนี่อยู่ในรุ่น Touring Car ครับไม่อยากไปแลกครับปล่อยให้ทางซูเปอร์ สองพัน เข้าไปก่อนแต่ตอนนี้เบอร์ยี่สิบห้านี่ถือว่าเป็นที่หนึ่งในรุ่นนะครับ เครื่องยนต์นั้นด้อยกว่าครับ ไปกันยาวๆนี่ครับโอ้โหทางตรงเบอร์ห้าเก้าไม่ยอมครับสำหรับภัทรพลวงไพครับอ้าวขึ้นมาได้ครับโตโยต้าตอนนี้ขึ้นมาอันดับสามแล้วครับสำหรับ เอฟ ที แปดหก จากโตโยต้าทีมไทยแลนด์ น้าเอกครับป๋าเอกผมหล่นลงมาอยู่ที่อันดับที่สี่ครับสำหรับเอล ซีวิก ไปเรื่อยๆครับวันนี้ลูดอฟยูครับจะต้องพยายามครับหนีให้สุดชีวิตโอกาสของเขามีแล้วในการที่จะประคองให้อยู่อันดับที่หนึ่งได้แต่จะประคองได้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไป พัทรพลครับ ดูดลมตลอดครับติดตลอด สุดยอดมากครับ สองพัน บี อาร์ ฉีกไหมฉีกไหมทางตรงฉีกไหมฉีกไหมหัวหัวโอ้ยแรงครับพัทรพลวงภัยครับขึ้นแล้วครับขึ้นมาหน่อยหนึ่งลูดอฟยูต้องเปิดให้ครับไม่งั้นอันตราย ไม่มีโอกาสครับไม่มีโอกาสจะป้องกันลายของตัวเองได้เลยตรงนี้อันตรายครับ แล้วดีไม่ดีขนาดนี้โตโยต้าครับเบอร์เจ็ดสิบกำลังเตรียมตัวที่จะดันลูดอฟยูอีกคันหนึ่งแล้ว ลูดอฟยูตำแหน่งเปลี่ยนครับจากอันดับที่หนึ่งมาเป็นอันดับที่สองครับ ในช่วงของทางลงเขาหักขวามือหน้าโรงแรมบางแสนวิลล่า โอ้โหดมากครับ เบอร์ เบอร์เจ็ดสิบครับคาวามูระนาโอกิครับโตโยต้า เอฟ ที แปดหก นักแข่งจากรุ่นวันเมกเนสที่พี่ลูกน้ำแนะนำไป แล้วก็โดดขึ้นมาเป็นนักแข่งสังกัดจากทีมโตโยต้าทีมไทยแลนด์ครับ เวลาครับตอนนี้ครับพัทรพลวงไพสองนาทีศูนย์ศูนย์เร็วสุดอ่ะมีเป๋เล็กน้อย พัทรพลวงไพเบอร์ห้าเก้านี่ถือว่าเร็วมากครับเร็วจริงๆ ขึ้นแล้วครับเติ้ล โอ้โหดูท้ายครับดูท้ายเอามาจากไหนไม่มีใครรู้ครับเบอร์สิบเอ็ดมาแล้วครับโอ้โหมั่นคงครับมั่นคงเสถียรธีรกุลครับจากอันดับรองสุดท้ายครับขึ้นมาตอนขนาดนี้ครับอันดับที่สองแล้วนะครับดันมาเป็นอันดับที่สองครับมาแบบงงครับไม่มีหมู่ปูปีมีคุยโอ้โหสุดยอดครับเด็กคนนี้ เทพเจ้าความเร็วจริงๆครับสำหรับเทอร์โบเบอร์สิบเอ็ดครับ ไหลมาแล้วขึ้นเขานี่ยาวๆโอ้อย่างนี้มีสนุกครับมีสนุกแน่นอน สำหรับ Honda Civic Frankenstein คันนี้ครับ ดูด้านหน้าครับในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ยัดกันเต็มๆครับ อ้าวเบอร์ห้าห้าครับธนพลโกโปผมล้อเบี้ยวไปไปกระแทกอะไรไม่ทราบ โอ้ยเจ้าพ่อโกโป เจ้าพ่อโกโป
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร
ไม่ทราบครับเบอร์ห้าห้า
โดนอะไรเนี่ย
ล้อบี้เลยครับขึ้นป้าย เอสซี
อ๋อ
ด้วย
เอา เอส ซีแน่นอนฮะ
โอ้ยมั่นคงตอนนี้มาแล้ว แล้วขึ้นป้าย
เอาละ
เอส ซี ด้วย
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็น จังหวะของมั่นคงเลยนะเพราะว่า ไม่ต้องไล่ใช่ไหม ขึ้นมา เอส ซี ปั๊บมันจะถูกปรับขึ้นมาให้ชิดเลย
ครับ
โอ้โหมีชิ้นส่วนกระเด็น
หลุดเองหลุดเอง
ข่าวด่วน
เจ้าของรถยาริสทะเบียนสามกไก่ทอทงสี่ห้าเก้าหนึ่ง สามกไก่ทอทงสี่ห้าเก้าหนึ่งท่านจอดขวางรถสไลด์ที่จะออกรถไปเลื่อนนะครับ สามกไก่ทอทงสี่ห้าเก้าหนึ่งยาริสสีขาวเลื่อนรถด่วนครับ
ไปเดี๋ยวนี้ สองรอบเท่านั้นเองครับ แม่ เอส ซี อีกแล้วนะฮะ มาน้องแนนก็ดูแลนะฮะมาถามความ เป็นอยู่ แล้วก็ยังให้ข้อมูลเรียบร้อย
จ้ะ เอาละสนุกแล้วครับตอนนี้เทอร์โบขึ้นมาด้วยอำนาจของรถ เอส ซี รถ เอส ซี ครับทำให้ในเรื่องของอันดับหนึ่งกับสองติดกันแล้วครับบังเกิดแล้วครับความมัน ความมันจะบังเกิดหลังจากที่ห้าห้านั้นขยื่นเสร็จครับ น่าเสียดายคุณพลครับณัฐพลโกโปเบอร์ห้าสิบห้า มาเร็วจนกระทั่งตัวเองนั้นเหวี่ยงหลุดกระแทกดังโป๊ะแล้วก็ล้อแบบอย่างที่เห็นครับเบอร์ห้าห้า เจ้าพ่อโกโป บริษัทเมนทาแกรมครับผู้นำเข้าโกโปอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ในเรื่องของป้าย เอส ซี ครับ ป้าย เอส ซี ป้าย เอส ซี ไหลมา นั่นหมายความว่า เวลานั้นยังเดินอยู่และเหลืออีกประมาณสิบสองรอบครับ
ครับ ในการประกอบการบรรยายเนี่ยฮะเรื่องเพจของเวลาขอบคุณไมแลบของจุติรุ่งเรืองยับกุลครับ
ครับ
หรือว่าอังเคิลตี ต้องบอกว่าในอังเคิลตีมาดูหลานนะฮะ
ถูกต้องฮะ
หลานก็คือเบอร์เบอร์สิบเอ็ดนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำไมหลานเร็วกว่าลุงอ่ะ
พอลุงแก่แล้ว
<laughs> ลุงนี่แข่งตั้งแต่สมัยไฮลักเลยนะ
ลุงนี่
ไฮลักไทเกอร์
ลุงนี่แหละอาแปะ
เออ
โซโลน่า
อ๋อตั้งแต่โซลูน่าแล้วมาเป็นไทเกอร์เลยเหรอ แก่นะ
โซโลน่า
ไอไอโซลูน่าทอมมานะ ใช่ไหมเออ ไอที่แบบว่าทำมามีมีเบาะมามีเครื่องเปิดฝามาให้อะนะอ๋อ
ใช่รถไทยเลยล่ะ
แก่ <laughs> เรียกว่าเก๋าแล้วกันเรียกว่าเก๋า
เฮียตีนี่ก็ขับในที่เอ่อโคราชนะ
เออ ใช่ครับ
อยู่ในไอ้ไม่ไม่ในสนามกีฬานะตอนนั้นนะแข่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะ
แข่งกันที่นิคมเลย
ครับ ยังอยู่ในการควบคุมของ เอส ซี อยู่นะฮะ
ใช่ครับผม ณ ขนาดนี้ครับ ผมว่าสนุกแน่นอนถ้าเกิดว่าปล่อยครับ เพราะว่าตอนนี้วัฒนานั้นกำลังโดนครับกำลังโดนความกดดันจากแฟรงเกนสไตน์ครับ Civic เอฟ ดี ผสม เอฟ บี
หลังจากเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยนะไล่ขึ้นมา ระยะห่างกับเติ้ลยาวอยู่พอ เอส ซี มาปั๊บติดตูดเลย เป็นจังหวะของของรถที่ห่างอยู่นะ เข้ามาได้ใกล้หน่อย
ใช่ ใช่
เขาคงจะมีเครื่องเครื่องนะ
ผม เออ
ไอ้พวกรถที่ทำให้พังเนี่ยนะทำให้เขาตำแหน่งนี้โดนเข้ามาตบติด
ครับ
เดี๋ยวดูนะฮะ
มีคนแซวบอก
ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าสองห้า
มีคนแซวบอกเบอร์สิบเอ็ดเอาเปรียบเพื่อนมีเทอร์โบด้วย ไม่ใช่ เขาชื่อเทอร์โบ
ชื่อเขาชื่อเขา
เขาชื่อน้องเทอร์โบ แหม เอ็น เอ ครับ ไม่มีเทอร์โบครับ แต่ว่าคนขับมาชื่อเทอร์โบ แล้วที่สำคัญนะครับบอกเลยว่าเทอร์โบนี่เมื่อกี้นี่สตาร์ทอันดับรองบวยนะครับเพราะว่ารถมีปัญหาเมื่อวานแล้วดูครับแป๊บเดียวครับเพียงแค่สามรอบโดดขึ้นมาอยู่หัวเลย นี่คือมืออาชีพครับและผมก็เชื่อว่าน้อยคนที่จะสามารถทำได้แบบนี้ สุดยอดมากครับ เป็นนักแข่งที่ผมต้องบอกว่ายอมเขาเลยจริงๆขับดีครับเบอร์สิบเอ็ดเมื่อวานนี้นำโด่งเลยนะครับแล้วก็เครื่องมีปัญหาจอดนิ่งกันไป ที่สำคัญนะครับมาเจอกับเบอร์ห้าสิบเก้าภัทรพลวงไพนี่ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนกันสำหรับวัฒนามอเตอร์สปอร์ต ส่วนอันดับที่สามนี่คาวัมบุระนาโอกิเบอร์เจ็ดสิบนี่ก็ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นนักแข่งจากญี่ปุ่น เดินทางเก็บประสบการณ์ในเมืองไทยมานะครับแล้วก็ตอนนี้มาสังกัดทางโตโยต้าทีมไทยแลนด์ในรุ่นของ สองพัน ดังนั้นนะครับหัวแถวสามคันนี่สนุกแน่นอน อันดับสี่นี่คือเก๋าเกมครับสำหรับป๋าเอกเอกประวัติเพชรลักษณ์ จากเอลฟ์ แล้วก็อันดับที่ห้านี่คนละรุ่นนะครับจะเป็น touring car ซึ่งเครื่องยนต์นั้นมีการ modify น้อยกว่าสำหรับหมายเลขยี่สิบห้ากิติพลปราโมทณอยุธยา ดังนั้นครับไฮไลท์ความมันนั้นอยู่อันดับที่หนึ่งถึงสี่ หนึ่งถึงสี่อย่างแน่นอน ตอนนี้รถของณัฐพลโกโปครับ ณัฐพลโกโปขึ้นสไลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นผมเชื่อว่ารอบต่อไปยังมีโอกาสครับในการวนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยรถต่อ
แต่ก็ยังห้ามแซงอยู่นะฮะเพราะว่ามีธงเหลืองอยู่
ถูกต้องครับ ขณะนี้แข่งขันกันอยู่ Thailand Super สองพัน ครับรวมกับรุ่นของ Touring Car Thailand Touring Car สองรุ่นมัดมัดรวมกัน จบรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น ที ซี อาร์ Thailand ที ซี อาร์ Asia แล้วก็ต่อด้วยซูเปอร์คาร์เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมีการมอบรางวัลกันก่อน
ตอนนี้ผมได้ข่าวมาว่า
ว่า
อีกหนึ่ง ที่กำลังให้กำลังใจเราสองคนอยู่ ในการชมถ่ายทอดสดอยู่แต่ก็ไม่กล้าออกตัว
ครับ ครับ
ไม่กล้าแสดงตัว คุณกิรเกียรติเย็นมาโนด
อ๋อพี่
ประธานเปาะ
พี่ปอ ชาชอบใครรักใครเชียร์กันไปได้ครับเต็มที่ เครื่องก็มี เค ยี่ กับ สาม เอส นี่แหละครับณขณะนี้เป็นเอ่อ เอ็น เอ ล้วนๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าแข่งกันในรุ่นของซูเปอร์สองพัน
นั่นนะ สี่รอบ ยังเหลือสิบเอ็ดรอบ
ถูกต้องอีกสิบเอ็ดรอบครับเหลือๆครับพี่น้องไม่ต้องเบื่อ ตอนนี้ขออนุญาตในเรื่องของความปลอดภัยก่อนนะครับ
ใช่ ตอนนี้มีใครเม้นมาอีกไหม
ก็มีคุยกันเรื่อยๆเชียร์กันเรื่อยๆเชียร์เบอร์ไหนบอกมาเลยครับทักมาเลย
มีใครทักทายมีใครทักทายมา
ก็มีเชียร์กันครับเชียร์เบอร์เจ็ดสิบเชียร์ เคยี่สิบสู้สู้
อ่า อ๋อเจ็ดสิบนี่คอมูระ
อ่า
แล้วเบอร์ห้าเก้ามีใครเชียร์ไหม
มีนี่มีเชียร์
เชียร์ทั้งสระบุรีเลยนะ
เอฟ บี ขาวฟ้า
อ๋อ
เบอร์ห้าห้าจะได้ลงแข่งอีกไหมเบอร์ห้าห้าไม่ได้ลงแล้วครับล้อแบะอย่างนั้นจบแล้วครับซ่อมไม่ทันแน่นอน
มันคนโกโปรเลยนะ
ครับ น่าเสียดายครับลูกพี่ผมอีกคนหนึ่ง
จ้ำกาลันอีกคนเหมือนกัน
จำ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับ การสุภพงศ์วันนี้ก็ไม่ไม่ถึงดวงดาวครับไม่ถึงดวงดาวเหมือนกันสำหรับจ้ำ เชียร์เบอร์สี่สิบหกลอสซี่นะครับโอเคครับแหม ถ้าเกิดเชียร์สี่สิบหกก็ขอแสดงความยินดีกับทางยามาฮ่าด้วยนะครับเมื่อวานนี้ครบรอบหกสิบสองปีที่สำคัญที่ใบหวยด้วยครับหกสิบสองเมื่อวานนี้หวยออกสองหกเฉยเลยนะฮะสุดยอดเลยครับยามาฮ่า Left Your Heart เป็นสปอนเซอร์ของรายการด้วยก็เลยพูดได้นะครับผม
ใช่ไหม
ครับเมื่อวานนี้หวยออกสองหก ยามาฮ่าครบรอบหกสิบสองปีใครซื้อหวยนี่ถูกหมดแหละ
ใช่ อ๋อ ใช่ไหม
ใช่ครับ
<coughs> Love you
ครับ สำหรับเครื่อง เอ็น เอ ก็คือเครื่องที่ไม่มีระบบอัดอากาศครับก็คือเครื่องธรรมดานี่แหละครับ ไม่มีเทอร์โบ เครื่องทั่วไป
ตายไม่ได้ เจ็บไม่ได้ป่วยได้
เขาบอกว่า Good morning from Switzerland have a nice race day thank you Mister Danilo Spaghetti แหมชื่อนี้น่ากินเลยนะฮะสปาเกตตี้ ใช่ครับเสียใจคุณเสียใจคุณคมไปไวเกินใช่ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณคมก็คงจะไม่ท้อครับสู้ต่อไปสำหรับณัฐพลโกโปเอาแล้วครับดูต่อครับ ปล่อยออกมาแล้วยิงยาวๆแล้วแบบนี้
อีกสิบเอ็ดรอบต้องสู้กันต่อ
ใช่ครับต้องลุ้นครับว่าเทอร์โบจะสามารถทำแฮตทริกได้หรือเปล่า จะขึ้นได้ไหม เพราะว่าห้าสิบเก้านี่ไม่ธรรมดาครับสำหรับการเกาะติดขอบการบังการมิดต่างๆนานา
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
จบรุ่นนี้มอบรางวัลหรือเปล่า
จอบรุ่นนี้มอบรางวัลต่อนะจ๊ะจ้า
ใช่ไหม มอบรางวัลตั้งแต่ super compact ใช่ไหม
จ้า จ้า
แล้วก็ super pickup
ครับ
แล้วก็รุ่นนี้ มอบช่วงหนึ่งก่อน
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็เป็นการพักย่อย
ครับ
แล้วก็จะแข่งขันกันต่อ
ครับ ตอนนี้เหลือห้ารอบการแข่งขันครับต้องบอกว่าเบอร์ห้าสิบเก้านะครับคันนำไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าความเร็วต่อรอบนี่ถือว่าเร็วกว่าเทอร์โบนะครับ เหลืออีกห้ารอบครับ อ่าหรือโทษครับเหลืออีกสิบรอบขออภัย ขออภัยขออภัยเหลืออีกสิบรอบครับแข่งกันห้ารอบ ตกใจตกใจ จ้ะ ความเร็วของรถคันนำนี่ถือว่าเร็วกว่าคันตามนะครับเพราะว่าภัทรพลเบอร์ห้าเก้าที่ทำเอาไว้หนึ่งนาทีห้าสิบสามจุดห้าห้าแปด ส่วนเทอร์โบนี่หนึ่งนาทีห้าสิบสี่จุดศูนย์ห้าห้า ฉะนั้นหมายความว่าเบอร์ห้าเก้ายังไงตอนนี้ก็ถือว่าเร็วกว่าครับยกเว้นกรณีเดียวคือจะแผ่วแผ่วเล็กน้อย แต่ครับ แต่ครับ อ้าวลดรอบเหรอ อ๋อลดรอบเหรอครับยังไง ลดรอบเหลือห้ารอบ อ๋อแจ้งมาลดรอบเหลือห้ารอบ โอ้โห จากเดิมที่วิ่งสิบห้าเหลือแค่สิบใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ตารางของผมออกมาว่าเหลือห้ารอบเมื่อกี้ผมถึงประกาศว่าเหลือห้ารอบไง แต่เขาแจ้งมา อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับดูกันต่อครับ เสียงหวานหวาน เอาเอาเอาขึ้นเขามาเป็นยังไงไม่ได้ครับไม่ทันครับจังหวะนี้แซงไม่ได้ครับ
ทันไม่ทันเนี่ย แต่ผมแต่
ภัทรพลวงไพ
แต่ผมต้องบอกว่าเบอร์สิบเอ็ดที่แรงจริง
ครับ
จากท้ายนะ
จากท้ายสุดนะครับ ท้ายๆเลย
อันดับที่สิบห้า
อ่า
ตอนนี้ขึ้นมาอันดับสองแล้ว
อ่า ลงน้ำตาล
อะไรมันจะแรงแรงกว่าพ่ออีก
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้รถมันพัฒนาขึ้นเยอะพี่เรื่องของทีมช่างเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ สมัยก่อนพ่อเขานี่เริ่มจะขับคาร์ท
อ่า
แล้วก็มาเนี่ยเป็นผู้ที่เวลาดีสุดในวงการพีระ
สุดยอด
ติดป้ายไปเลยครับ
ครับ
หมายเลขสิบเอ็ด
ทางตรงครับทางตรงทางตรงเอาเอาสิบเอ็ดโอ้ปลายเกียร์ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะห้าเก้าฮะไม่ธรรมดาเหมือนกัน
มงคลเกษมธีรกุล อ่า
โอ้ยขออย่างเดียวสองคันนี้ไล่ไปไล่มาอย่าฮีทอย่าพังอย่าจอดแล้วครับ ไม่งั้นล่ะ
อย่าทำแบบเมื่อวานนะ
ไม่งั้นละฮากิ้งกันทั้งคู่เลย
ไม่ชอบ
ไม่ได้ครับขอดูจนจบครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้สองคันสู้กันยาวๆเนี่ย
ครับ
คาวามูระนี่มีโอกาสนะ
ถูกต้องครับ
โตต้าแปดหกครับ
อ่า
อันดับสองคลาสบี
ครับ
อันดับหนึ่งคลาสบีหมายเลขห้าเก้าที่นำอยู่เนี่ยแหละ
ครับผมห้าเก้า
แต่มั่นคงอันดับอันดับ
อันดับสองคนละคลาสหมดเลย
A ครับคนละคลาสหมดเลย
คนละคลาสหมดเลย
เอกวัตก็อยู่อันดับสองของคลาส A อันดับสี่
ครับ
overall ลุงเอกลุงเอกอัง uncle ผู้นำไอ้รุ่น Thailand Touring Car ก็กิติพลปราโมท ณ อยุธยานะครับ วิจักรมาแล้วครับ สองพัน บี แล้วก็ตามมาด้วยลูดอฟ กีรัตวงศ์อ้าวกีรัตวงศ์ไพขึ้นมาอันดับแปด
ครับ
จากคู่กับหมายเลขสิบเอ็ด
ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะ พอได้พอได้อยู่ อยากจะออก
ทางตรง
ผมอยากออกอยากจะออกไปขี้กิโมโน
อ้าวขึ้นแล้วครับทางตรงครับแรงกว่าหรือเปล่าแรงกว่าจริงๆครับเบอร์สิบเอ็ดครับโอ้โหเร็วจริงๆครับ
โดโดนเลยโดน แรงกว่าแล้วลายได้ด้วย
อ่าน้องเทอร์โบครับขึ้นแล้วครับณขณะนี้ตบซ้ายนี่ยาวแล้วครับ ภัทรพลบอกว่าไปเถอะพี่พี่แรงขนาดนี้พี่ไปเลย
ผมยอม
ผมยอม
มาถึงขนาดเต็มแม็กอย่างเงี้ยผมไม่ยอมนะผมก็แม็กเต็มเหมือนกัน
โอ้โห แต่อย่าอย่าพึ่งนั่นนะครับอย่าพึ่งไว้ใจเครื่องตัวเองนะครับเมื่อวานนี้นำโด่งๆแบบนี้แล้วอยู่ดีๆน็อกไปเลย
ใช่ จอนอย่าพูด
อ่าผมพูดให้แฟนรายการได้รู้
คุณนี่คุณนี่ปากพระร่วงนะ
อ่า
หลายคันเจ๊งเพราะปากคุณนะ
เออไม่ใช่แต่ถ้าเกิดผมชม
อ๋อพัง
ผมชมใครนี่มันพังหมดเลยผมเลยไม่ชมไงเอ
ใช่ เออ
อ
ก็เลยแช่งซะ
แช่งซะจะได้เผื่อจะได้ไม่พัง อ๋อ wall damage ห้า lap because มันมันกำแพงพังอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องมีการแก้ไข
โอ
ฉะนั้นเลย้ตัดรอบลงไปจาก สิบห้า เหลือ ห้า ครับ ตอนนี้เหลืออีก สาม รอบการแข่งขันครับ
เขาแจ้งเตือนทางทีมแข่งยัง
ก็เนี่ยประกาศตามนี้แหละ แล้วทีมแข่งมีตารางเวลาอยู่
ไม่เราก็ประกาศไปแล้วก็คงมีเจ้าที่แบบปากทางพิจารณา
อ่าใช่
ผมจะบอกทีมแข่งอาแจ้งทีมแข่งไปนิดนึงแล้วกัน
ใช่ จ้า
เขาตัดไปห้ารอบฮะ
จ้า
ด้วยเหตุผล
จะซ่อมจะซ่อมกำแพง
ด้วยเหตุผลจะต้องเอาเวลาท่องกำแพง
ถูกต้อง
เพราะว่าจะ
ทดเวลา
มอบรางวัลนะครับเห็นไหมฮะเสร็จแล้วก็จะใช้เวลาช่วงนั้นแหละ
ครับ ถูกต้อง
ในการซ่อมสร้างใหม่
ครับผม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นในสองรุ่นที่ผ่าน
เออไปอีกลำแล้วครับพี่เอกผม
โอ
ห้ลุดลื่นเองครับสะบัดดิฟเข้าไปเมื่อกี้นี้เอเปกทายแล้วแหม
ย โอ้โห
จบเลยครับพี่เอกเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพช้า
จะขึ้นโพเดียมอยู่แล้วครับ
ผมบอกแล้วไงผมบอกลุง
โอ
ลุง้เอกลุงเอก
ย ป๋าเอก
แม่
ป๋าเอกคร
แกัไปเต็มแม็กเลยนะเมื่อกี้นะ
บ โอ้เศร้าเลย
แต่แกก็ดึงรถออกได้โดยที่ไม่เอาหัวเข้านะ
มันมันเป็นทรงพี่
เอาข้างเข้า
มันเป็นทรงของมันพี่กระเด้ง
ไม่ให้เครื่องยนต์มีปัญหา
มันกระเด้งของมันเองพี่
อื
โอ
ม
้ เศร้าเลยอ่ะไม่เป็นไรครับดูกันต่อครับ ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่รอบกว่าๆนี่ครับให้ดูครับชิ้นส่วนครับของกระจก ชิ้นส่วนของบริเวณด้านหน้าพยายามอยู่ครับ พยายามจะไป
จะต้องถอยออกเพื่อจะเอาคะแนน
ผมว่ามีปัญหาเรื่องของล้อหน้าครับ แล้วก็เพลาขับครับ เพราะว่าดูแล้วกระดึกกระดึบแต่ว่าล้อนี้ปัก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 น่าจะขัดกันอยู่ณขนาดนี้
ยังไม่มีนะ เอส ซี ยังไม่ออกอะไรนะ
ยังไม่ออกครับป้าย เอสซียังไม่เห็น
ยังยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ตอนนี้มั่นคงโดดไปหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าจุดสองเก้าแล้วครับ เร็วที่สุดในสนามณขนาดนี้
โอ้โห เวลาดีเยี่ยมมาก
และที่สำคัญครับ เหลืออีกเพียงแค่ประมาณรอบกว่าๆครับ แต่ต้องโดนป้าย เอส ซี หรือเปล่าเรายังตอบไม่ได้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ยังไม่เห็นป้าย เอส ซี นะครับ ยังไม่เห็นป้าย เอส ซี เดี๋ยวดูซิตอนนี้ ป๋าเอกผมออกมาแล้วครับป๋าเอกออกมาแล้ว หลบก่อนหลบก่อนเลสคิวพาเข้า
คือต้องอยู่
ตรงนี้อันตรายนะ
คือนักแข่งก็ต้องอยู่ภายใต้ของกรรมการก่อน
อ่า
กรรมการจะเป็นคนที่พาเดินเข้านะครับเรื่อง safety
เดี๋ยวดูซิป้าย เอสซีขึ้นหรือยัง
จุดนี้จุดนี้เป็นไง
เอาผ่านผ่านไปผ่านไปได้
ไปได้
อย่างนั้นน่าจะปล่อยต่อครับ ดูแล้วน่าจะปล่อยต่อ
รู้สึกยังปลอดภัยอยู่นะ
อ่าไม่มี
เขายังมีธงเหลืองเท่านั้นเอง
อ่าไม่มีป้ายเอส
ให้รู้
ซี ครับ สบายใจครับ ฉะนั้นคู่นี้จบแบบเร็วๆครับ
มีธงเหลืองอย่างเดียวบริเวณจุดเกิดเหตุ
ป้องกันไว้ก่อนใช่ไหม
ห้ามห้ามแซงอันตราย
ห้ามแซงอันตราย
ที่เขตอันตรายอย่างก็ห้ามแซงละ
อ๋อ
แล้วให้ระวังไปในตัวด้วย
อ่า
ธงเหลืองนี่มีความสำคัญอยู่สองอย่าง
ครับผม
หนึ่งให้ระวังในในจุดที่เกิดอุบัติเหตุในจุดนั้นก็ห้ามแซง
ห้ามแซงด้วย
ครับ
เอาแล้วครับป้าย
หลังจากออกเหลืองไปวัดเขียวก็แซงต่อได้
ป้าย final lap ครับขึ้นแล้วครับ โอ้โห ทิ้งยาวเลยครับ ดึงเกียร์ห้านี่ไปแบบสุดเสียงจริงๆครับ
จบอย่างนี้สวยหรูฮะ
แน่นอนครับ
สำหรับโรงน้ำตาลสุรินทร์
ครับ
ขอบคุณน้ำใจของพ่อเขาฮะขอบคุณคุณตีน้องใหญ่ด้วยนะครับ
นี่บ้านนี้ตระกูลเสถียรธีรกุลนี่ก็มีธนาด้วยใช่ไหม
ธนาถมีโบมีไม่
อ่า มีมนมีมั่นคง
เดี๋ยวธนาถลงสองรุ่นอีก
อ่า ลงปอร์เช่
ลง ทีทีอาร์
ปอ
แล้วแล้วก็
ปอร์เช่
ซูเปอร์คาร์
ปอร์เช่พี่ ไม่ใช่ ที ที อาร์
เอามาเสื้อคาร์ได้ครับ
ธนาลงปอร์เช่ อ่า แล้วก็ทางซูเปอร์คาร์อีกรายการหนึ่ง
ใช่
ไปเรื่อยๆครับณขณะนี้ครับ ลองดูครับว่าจะตามไหวไหมห้าเก้า ห้าเก้า
วันที่วันที่ห้าเริ่มเบอร์เบอร์
ผมดูเมื่อกี้เบอร์สิบเอ็ดนี่มีควันเล็กน้อยครับ จังหวะเบรก
จังหวะเบรกใช่ไหมอ๋อเรื่องยางเรื่องยางเรื่องยาง
เบรกใช่ใช่เหมือน เหมือนเรื่องยางหรือเปล่า หรือยางยังไงหมดหรือเปล่า
อย่าอย่าให้เป็นอย่างอื่น
อ่า
ถ้ายางยังโอเคอยู่
ครับผม
เอลดูแลอยู่ครับ
ขอบคุณสำหรับบรรดาแฟนๆรายการบอกเชียร์คนภาค เอฟ ซี ผู้บรรยาย
ครับอ๋อเหรอ
ครับผม
กราบขอบพระคุณต่างลำน้ำนะครับอาบทรายหาดแล้วอาบน้ำยังเหม็นเชีย
ครับ <laughs> ไปโอ้นี่ครับ ทิ้งเอาไว้ซึ่งเอลฟ์ครับ โชว์โลโก้หลาน้ำมันเครื่อง ครบรอบ ห้าสิบปี
มันเป็นการโฆษณาอีกแบบหนึ่งนะ
ครับผม อย่าโฆษณาแบบนี้บ่อยๆพี่ เสียตังค์เป็นล้านพี่
<laughs>
ไปเรื่อยๆ ไปยาวๆครับ ตอนนี้ครับ เตรียมตัวอีกประมาณ สาม โค้งก็จะจบแล้วครับ ยังมีโอกาสไหมห้าเก้า พยายามหน่อย พยายามหน่อย
ไม่น่าถึงนะ
พัชรพล ห้า
จะเข้ามาในจะเข้าทางตรงแล้ว
สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โหไม่น่าจะทันแล้วครับ
ไม่ได้แน่นอน
ยาวๆแบบนี้จบลงไป
ดีใจกับมั่นคงเสถียรธีรกุลด้วยนะครับ
อ่า
จากท้ายขึ้นมาหัวสุดนะฮะ
สุด
ไม่ธรรมดา
เราไม่มีทางทำได้
อันดับสองเป็นพระบงบงไพร
ครับ
อันดับสามคาวามุระอันดับสี่กิติพลมามรยาในโทลินคาและวิจักรอันดับห้าออน ดูจอบอยู่จากหนึ่งตกมาหก
ครับ
แม่กิรบงไพรขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดอันดับที่ห้าเกรดบีพี่น้องรับรางวัลแน่นอนนะครับสวยงามมากจบไปหนึ่งรุ่นรุ่นต่อไปนี่เป็น ที ซี อาร์ ใช่ไหม
ใช่
ที ซี อาร์ ไทยแลนด์กับ ที ซี อาร์ เอเชีย
แต่ว่ามีการมอบรางวัลกันก่อนใช่ไหม
รถรถขึ้นมาจอดรอแล้ว
จ้ะ
ก็เหมือนกันแหละแบบทุกครั้งอะรางวัลก็มอบไป
เดี๋ยว เดี๋ยวแยกล่าง
เออรถก็แยกมาเดี๋ยวแยกไปคุณไปรับรางวัลผมก็ดูแลด้านนี้ต่อ
ผมอยากดูตอนปล่อยตัวพี่
อะไรนะ
แบบเมื่อวานอะปล่อยตัว ที ที อาร์
โอ้ใจเย็นดีสิเมื่อวานยังไม่เห็นอยู่ใช่ไหมยังอยากจะเห็นอยู่นะ
ไม่ได้ดู
อันนี้ก็ไม่กิน ไว้หลังไว้หลัง
Okay, we just have a completion of the Thailand Super two thousand and Touring Car. The first on the podium, car number